สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่ออะไรครับ ครับกับผมนาย Nakarin Loythaisong นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วันนี้พยาบาลจะมาทำการให้ออกซิเจนแบบ Mask with bag แล้วก็พ่นยาให้กับผู้ป่วยนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด ลดภาวะการพร่องของออกซิเจน ให้สัญญาณชีพปกติ ผู้ป่วยสุขสบาย เป็นการขยายหลอดลม และให้ยาตามแผนการรักษาของแพทย์ครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่การพ่นยากันเลยนะครับ ซึ่งการพ่นยาก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ ออกซิเจน flowmeter face mask ข้อต่อสีเขียว Hudson Nebulizer Tubing Normal Saline แล้วก็ Berodual สองจุดห้า ซีซี แล้วก็ถุงถุงมือสะอาดหนึ่งคู่นะครับ ครับจากการประเมินผู้ป่วย ผู้ป่วยมีอาการหายใจหอบเหนื่อย หายใจเร็ว เสียงหายใจมีเสียง wheezing ออกซิเจน saturation ต่ำกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กั้นม่าน เปิดไฟ ปิดพัดลม ล็อกล้อเตียง ล้างมือเจ็ดขั้นตอน ใส่ถุงมือสะอาด ครับต่อไปก็จะจัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่า semi Fowler position หรือว่า sitting position สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ องศานะครับ ยา Berodual สองจุดห้า ซีซี เติม Berodual และ Normal Saline ให้ครบ สี่ ซีซี นะครับ เสร็จแล้วก็จะนำแมสไปครอบกับหน้าผู้ป่วยนะครับ ครอบให้เข้ากับดั้งของผู้ป่วยเพื่อป้องกันการรั่วไหลของยา จากนั้นก็เปิดโฟลว์ไปที่ หก ลิตรต่อนาที ขณะที่พ่น ขณะที่พ่นยา สิบถึงสิบห้า นาที ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกยาวๆ ปกตินะครับ ถ้าผู้ป่วยพบอาการใจสั่น ลิ้นขมให้รีบแจ้งพยาบาลเลยนะครับ ครับ จากการประเมินผู้ป่วยหลังให้ยา พบว่าผู้ป่วยไม่มีอาการหอบเหนื่อย ไม่มีอาการหายใจเร็ว เสียงหายใจไม่มีเสียง wheezing ออกซิเจน saturation เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บของให้เรียบร้อย
ทำไมน้ำเหลือเยอะจัง ต่อไปนาทีนาทีบอกน้ำเหลือเยอะ พอใช่ไหมพอใช่ไหม เริ่ม
ขั้นต่อไปจะเป็นการ ให้ออกซิเจนแบบ Mask with bag นะครับ โดยจะมีอุปกรณ์ดังนี้ ออกซิเจน flow meter น้ำกลั่น สาย tubing แล้วก็ Mask with bag จากนั้นก็เปิด flow ไปที่ แปด ลิตร per min แล้วก็ใช้นิ้วโป้งปิดรูเพื่อเติมออกซิเจนให้เต็มถุงนะครับ หลังจากออกซิเจนเต็มถุงแล้วนำ ไปครอบกับหน้าของผู้ป่วย เสร็จแล้วปรับให้เข้ากับรูปจมูกของผู้ป่วยนะครับ วางถุงให้อยู่ตรงกลาง ครับสำหรับข้อดีในการให้ออกซิเจนก็จะเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือด ลดภาวะหายใจลำบาก ลดภาวะแทรกซ้อน เพิ่มความทนต่อการออกกำลังกาย เหมาะสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัด แล้วก็ได้รับออกซิเจนที่เพียงพอนะครับสำหรับข้อเสียถ้าผู้ป่วยได้รับออกซิเจนมากเกินไป อาจจะเกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำลายปอด ถ้าได้รับออกซิเจนที่น้อยเกินไป อาจจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์คั่ง แล้วก็ ออกซิเจนเป็นสารไวไฟ อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ครับ